วันนี้วรุตาจะไปงานวันเด็กค่ะ ที่ บ้านลำทองหลางข้างบ้านของวารุตาเองค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมก็ไปร่วมงานวันเด็กด้วยกันค่ะ ส่วนของที่เราจะเอาไปให้เด็กวันนี้ก็จะมีขนมหลอกเด็กค่ะ พร้อมกับของขวัญจับฉลากอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าที่ใส่น้ำข้างในจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ สามารถที่จะใส่ทั้งร้อนทั้งเย็นได้ไว้ให้เด็กนักเรียนเขาจับฉลากแล้ว ถ้าใครได้จะเอาน้ำมาดื่มที่โรงเรียนได้ค่ะ วันนี้บรรยากาศแสนดีวรุตาใส่เสื้อแขนสั้นก็คงคิดว่าจะไม่หนาว สามีขับรถมาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะงานวันเด็ก ว้าว มาร่วมสนุกสนานด้วยกันค่ะ
ประธานโรงเรียนวิบูลย์ รับทุนครับ
มุมนู้นจะเป็นมุมอาหารนะคะ
ต้นกล้าเพียกิตติทัศน์ศรีวิบูลย์ อีกแถวหนึ่งครับ เป็นทุนการศึกษา อันนี้ต่อหลังเลยต่อหลังแถวนี้ลูก
โอ้ยเด็กๆน่ารักมาก ดูน้องแก้วดู
อีกแถวหนึ่งครับ คุณหน่วยเอาด้านข้างบนปูนก็ได้
โอ้แบบ
เออ
แต่งหน้าแต่งตา หมอมีพยาบาลมีตำรวจมีทหารมาหมดเลย ว้าว น่ารักมาก
อีกแถวหนึ่งครับ
ขอป้าถ่ายรูปหน่อยนะคะลูก
รบกวนครูอ้อนิดนึงครับ อนุบาลสามเด็กชายกันทรี
ว้าวมีคริสต์มาสมีโอ้ยมาริคริส
พลายโถ อ่ายืนรอตรงนี้ครับ
หนูชื่ออะไรคะ
เด็กชายหยอดแสงคำแก้วปหก
ชื่ออะไรลูก
รับทุนครับ
อ๋อ อะไรนะคะ
เด็กชายเทิดศักดิ์เรืองการ
อ๋อ น้ำขันเหรอคะโอ้ยน่ารักมา
เทิดศักดิ์ เด็กชายณัฐพลมาชีวา
ก ผู้ปกครองก็มาร่วมด้วยด้วยกันนะคะ โอ้ยวันนี้ สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ที่มี คุณค่าของประเทศ เป็นกำลังใจ ในการสร้างสรรค์และ เป็น กำหนดทิศทางการพัฒนาในประเทศ อนาคตให้ก้าวหน้า
สาม
ตอนนี้กำลังแจกทุนให้กับนักเรียนค่ะ
ได้เลยนะครับ ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปมาลุ้นกันค่ะ
นะครับที่พาลูกๆบุตรหลานนะครับมาร่วมกิจกรรม ผู้ช่วยวีรวรรณอรุณโรจน์วานิชครับได้มอบรางวัลให้กับชุดการแสดงครับขอเรียนเชิญครับ หลังจากจบการแสดงของน้องอนุบาล ครับอย่าเพิ่ง ขออนุญาตมอบ
มอบโดยคุณเอลเกสวิทนะคะนี่เป็น
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะที่ ให้การสนับสนุนโรงเรียนนะคะ
รับมอบเลยลูก ขอบพระคุณครับ ชิ้นแรกครับป สอง เด็กหญิงอาภัสราโคตรปัญญาครับ อาภัสราอยู่หรือเปล่า ผู้หนึ่งจบเอ้ย อ่ะ ต่อไปครับเดี๋ยวเราเอาจักรยานสัก ของขวัญเล็กครับ ไปไหนล่ะ
ที่ไม่ได้อยู่ในเต็นท์ครูขอสงวนสิทธิ์เลยนะคะ
กิษณพลเลิกนอกป สี่ กิษณพลเลิกนอกครับ
ป สี่อยู่ไหมคะ
รัชยานะ
จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะเด็กหญิงยดาทูปจันทึกค่ะ เด็กหญิงยดาทูปจันทึกนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
อยู่ไหมลูกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ อ่าอยู่นะครับ
กระเพาะปลา ทานมากเลยลูก จ้าลูก ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว บาร์บีคิวขอถ่ายหน่อยนะคะ อืมน่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว นี่คือขนมมาแจกเด็กแบบยั่วยวนใจมาก ขนาดผู้ใหญ่อย่างวรุตานี่ก็ยังอดใจไม่ไหว ว้าว ขนมจีน เดี๋ยวมาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อุ้ยมีอะไรนะเกี๊ยวห่อไส้กรอกด้วย อือหือ แล้วก็มีขนมด้วยนะทานมาก ฝั่งทางนี้น้ำฟรีน้ำฟรี ฝั่งทางนี้ก็สารพัดน้ำเลยค่ะ ผัดหมี่ ยกมาเป็นหม้อ ฝั่งทางนี้ลูกชิ้นพร้อมกับน้ำ น่าทานน่าทาน ว้าว มีหนุ่มเค้ก สวยมาก โดนัท ลูกชิ้นทอด ว้าว มียำด้วย หวานน่าสนใจ ยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ กลับมาแป๊บเดียว ขายดี เกือบหมดแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ กลับมาแป๊บเดียวหายเกือบหมดแล้วค่ะ แซ่บแซ่บ อ่ากระเพาะปลาอร่อยมาก
ข้างในเดินเบียดนิดนึงลูกข้างนอกร้อนครับ
วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ภาคภูมิใจมากๆที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับที่โรงเรียนนะคะ ได้ร่วม ช่วยเหลือเด็กด้วยกัน ได้ช่วยเหลือทำกิจกรรมของโรงเรียน แล้วก็รวมถึงกิจกรรมไอกิจกรรมของชุมชนด้วย ก็ รู้สึกว่าเราได้มีโอกาส ได้มีการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้กับเด็ก ได้มีการร่วมสมทบทุน ได้มีของขวัญ ได้มีขนมไปแจกให้กับเด็กๆ รวมถึงเราก็ได้ออกเขาเรียกว่า มี เอ่อ เขาเรียกว่ากิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เราก็ได้รู้จักผู้คนเพิ่มมากขึ้น ในฐานะที่เราแบบคนใหม่มาอยู่ที่นี่ การที่เราได้รู้จักผู้คนที่เพิ่มมากขึ้น การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่วรุตาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่านั่นคือเราทำกิจกรรมให้กับเด็ก ซึ่งเขาจะกลายมาเป็นกำลังของประเทศชาติเราในเอ่ออนาคตอันใกล้นี้ ถ้าเขาได้รับความรักความอบอุ่นจากผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้างเขา ก็จะทำให้ตัวเขาได้มีแบบกำลังในการต่อสู้ ได้มีแนวคิด ได้มีกำลังใจ ได้มีอะไร ซึ่งมันเป็นเรื่องดีๆมากๆ แล้วยิ่งวัยเด็กนะคะ เป็นวัยที่สำคัญมากๆในเรื่องของความทรงจำ เขาจะมีความทรงจำที่ดีไปจนถึงวันตายเลย ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงวัยเด็กของเขา แล้วก็วรุตาก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ก็เลยต้อง ขอความกรุณาจากท่านผอ.ขอให้เราได้มีส่วนร่วมด้วย แล้วก็วันนี้ก็จบสิ้นลงด้วยดี เด็กๆทุกคนแฮปปี้มาก แล้วทุกคนทุกๆคนวรุตาย้ำนะคะว่ามีของขวัญกลับบ้านกันทุกคน แล้วกลับกันแบบไม่ใช่นิดๆหน่อยๆ คือแบกกันเป็นกระสอบกันไปเลย มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนวันเด็กนี้เยอะมาก วรุตาก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ ใจดีทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ เด็ก ก็คือเด็ก เราจะทำให้เขาได้มีอนาคตที่สดใสอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับอุ้งมือของผู้ใหญ่ แบบเราๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย